แล้วก็เคบักไปแล้ว เออผมตีแบบเออบ้านเราได้สวยงาม แล้วสร้างบ้านตรงนี้เลยเหรอ อูฟ แต่ละเรามีทรัพยากรไม้มหาศาลมาก
อยู่ใดก็อยู่
อ่ะคนได้อยู่บ้านแล้วโอเค เอาแล้วคนคุณช่วยจะให้ผมอยู่บ้านนะ
อย่าเรื่องมาก
ครับ ผมแค่มาอยู่อาศัยเฉยๆ แล้วสร้างบ้านใหญ่ก่อน อืม คำถามมันปนในหัวแล้วนะ ผมว่าผมมีเจอร์ซี่กว่าดีกว่านี้นะเดี๋ยวไปสร้างอื่นดีกว่า งั้นเราก็เก็บเตียงไว้นี่ก่อนนะจะมาเป็นจะมาหาสถานที่สร้างบ้านแป๊บ เราจะมาลองสร้างบ้านแยกอยู่ ว่ามันเป็นยังไง
ไม่ต้องสร้างแยก
ฮะ
ไม่ต้องสร้างแยก
เอาเออเหรอแล้วก็แจ่มเลย ผมต้องสร้างบ้านนานๆแล้ว โอเค ชื่ออุ้ย เออมันเยอะจังเลยวะเนี่ยคิดผิดคิดถูกวะเนี่ยมันเอามาอย่างนี้มันสร้างนี่ บอกไม้สกุระเยอะโคตรเลย เออโดนไปติดเออ เออเออ นี่ เฮ้ย ผมเนี่ยรู้สึกภูมิใจเองจริงๆที่รู้ ที่รู้ว่ามันซอมบี้มันตีกันยังไง โอ้ย เอาล่ะเรามา เออปัญหาพูดแต่คำเลย เออเราเรามาเล่นเป็นฝูงฝูงกันดีกว่า เฮ้ยมาพวก มาเรามาเล่นสนุกกันดีกว่า เออ มา มาเดินแบบเป็น pattern กลมๆดีกว่าพวกเรามาจงกรมกันดีกว่า เรามาเล่นกันกลมๆดีกว่านะพวก เหลี่ยมๆนี่มันไม่เอาเดี๋ยวก็เป็นเพื่อนเราเหลี่ยมเดี๋ยวเป็นคนเหลี่ยม เราจะไม่เหลี่ยมกันนะพวกแต่เราจะใช้เทคนิคไงล่ะเห็นยัง เช่นนี้ก็จับได้ง่ายๆแล้วนะ โคตรโกงเทคนิคเลยวะเนี่ยสวีไม่นะคุณเราโดนโดนโกงโดนแกทาง บากันหน้า นี่ผมได้ยินเสียงของ เราซอมบี้หรือปรสิตนักไม้ที่ร้องโหยหวนอย่าง หวาดกลัวผมแล้วอ่ะมันไม่ได้ก็ไม่ได้โกงไม่ได้กลัวผมไม่ได้กลัวแล้ว รู้เทคนิคแล้วรู้เลยนอกจากบอกตัวบินเลยนะ เออผมพูดไปแล้วว่ามันมีตอนที่ผมทดสอบเนี่ยเออมอดเนี่ย เนี่ยนะมอดนี้นะ ไอผมไปเจอ ตัวหนึ่งตัวมันบินได้แล้วก็ยิง ฝนวิบทรายมาผม โคตรตึงเลยแต่ว่าผมไม่เจอเหมือนกันนะไม่เพราะอะไรแต่ว่าผม ปิงแล้วนะ มีอะไร เฮ้ย คอลเลคชันเหรอ คอลเลคชันเลยเหรอเฮ้ยคุณเลือกเป๊ปซี่ไม่ได้ เอ้ยกลุ่มเป๊ปซี่เหรอ งั้นผมก็ต้องปะทะแล้วแหละเดี๋ยวมาแบบมันลุกลามใช่ทีนี้ไปไหน เดี๋ยวเจอ battle วงชงกลมผมแน่ แต่ตายแน่แกไม่รอด ผมเหล็ก เออเอาล่ะเรามาเล่น battle กับวงจมดีกว่า ชงกลม ไปเล่นตรงอื่นแล้วก็ไปเล่นตรงอื่นแล้วไง เออไม่กับผมเลยอ่ะไม่หนุกเลย มามาพวกเรามาเล่น battle กันดีกว่า อ่ะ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  อ่ะ โคตร easy อ่ะ easy เออ battle เจ้านะข้ารู้หมดแล้วเจ้านะเสียเปรียบในการต่อสู้ อะไรวะเนี่ยสบีอโดนเกียน เฮ้ย แกแกรู้เทคนิคนี้มาได้ไง หืม ไม่รู้ได้บังเอิญอ่ะเรื่องบังเอิญน่ะมีจริงเหมือนตะกี้เลยแหละ อืม เออ เชื่อ จึบเออเออ อุ้ย สายตายังเปล่า เคไม่ยังเริ่มได้ ปฏิบัติ ตรง จึ๊บ อึ๊บ อุ้ย อะไรวะเนี่ยผมใส่ตาเองจริงด้วยแฮะเพิ่งรู้ตัวเองใส่ตาอย่างนี้ เออ ไปไหนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเอาอะไรไปให้ผมอีกแล้วเนี่ย แล้วก็ลากมาเอาละมาเล่น battle กันดีพวกเรามาเล่น battle โชว์กลมกันดีกว่า เออปรสิตเหรอ ปรสิตก็ปรสิตไปดี รู้จัก battle นี้ปอ ชงกลมแล้วหมุนเตี้ยงยัง โอ้ยนี่เร็วว่ะ แต่มันก็สายไปแล้วอุ้ย อะไรวะเนี่ยเพิ่งรู้ว่ามันเป็นอย่างนี้นอนดีกว่าได้เพชรไปด้วยแต่ไม่เก็บอะไรเฮียเก็บของเต็ม โอ้ยกินอันหอมหวาน ชื่นใจ เฮ้ยทุบเตียงไหมอ๋อ โอเคโอเค ต่อเตียงต่อเตียงโอเคโอเค เอ๊ เก็บดาบแป๊บ เราต้องมาเก็บของอะไรขอแฟนเสร็จแล้วเอาทิ้งก่อนนะ ไอ้นี่ไม่เอาดีกว่าเนื้อสวีก็ไม่เอาด้วย ดอกนี่ก็ไม่เอาด้วย เอาเอาของหัวแล้วนี่เอาหมดเกลี้ยงเลย ผมเต็มของเต็มไม่อยู่ทำไมเมื่อ
ของ
โอเคจุบต่อบ้านต่อ บ้านจะต้องสวยงามอลังการ เฮ้ยเดี๋ยวมันตีหลังวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเทิร์นผมแน่ เดี๋ยว คุณทุบเตียงผม ไอ้ มันสร้างมาตั้งนานเขาทุบเตียงว่าโอ้ เดี๋ยวมาเจออีกแล้วอีกแล้วเหรอสถานที่เดิมเดิม โดดปั๊มคิวไม่หยุด ไอ้พวกซอมบี้พวกนี้ โดนผมฆ่าแน่ แล้วคุณจะรู้ผมไหนนะ โอ้ โอ้ เราก็ลืมด้วยมันเป็นทางไหนวะเนี่ย โอ้โห ทางแยกนี้ไม่ใช่แน่นอนอ่ะผมรู้ว่าแน่ไม่ใช่แน่ แต่ว่าเราต้องไปทางไหนอะ อืม หายไปแล้วอ่ะคนคนสร้างบ้านเมื่อกี้หายไปแล้วอ่ะ สงสัย เขาน่าจะแบบหงุดหงิดแน่นอนเพราะว่าสร้างบ้านแล้วเก็บของไปเยอะด้วย แล้วเราก็ของหาย ไม่ไรผมหาได้แน่มั้งเติมคำมามั้งไปก่อน เอาหายไปไหนวะเนี่ย เอ๊ะ อยู่โอเคแล้วอยู่ไหน อยู่ซีบรอบนี่แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆเราจะเจอ สิ่งที่เรียกว่าสกุระและก็อยู่ในใบอมนี่แน่นอน แล้วมั้ง เออ เออเออ รีทีแป๊บรีเทสร้อยทับเร็วจะตายกันหมดนี้แน่ อยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย